เมื่อไหร่ได้กิน
อันนี้
คิดว่าจะแบ่งคนละครึ่ง
อยู่ไหน
ในที่สุดก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกอาหารเช้ากันเลย มีหลากหลายเมนูสุดๆไปเลย love มาก
เราจะมารีวิวห้องน้ำกันนะ นี่ดูห้องน้ำดี น่ารักมากเลยอ่ะ แบบตกแต่งแบบจีนๆหน่อยนะคะ แยกเป็นสองส่วนแบบนี้นะ ส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะคะ ดูแบบ detail โอ้โห กูดมากค่ะ มีของครบเลยนะคะ ก็เป็นโซนครัวของที่พักของเรานะคะ
ไม่มีมีดแท้ มีดจะอยู่ในนี้
นี่ดู
นี่ไงมีด
มีครบเลย จานชามเซรามิกนะคะ อย่างดีเลยนะคะ
มีที่เปิดไอ้นี่ด้วย
แก้วไวน์ แก้วกาแฟ
แท็ก
ทุกอย่างเลยเครื่องปิ้ง
แท็ก
กาน้ำร้อน ช้อนส้อม ครบเลย ครบมาก มีด กระทะไฟฟ้าหม้อนะคะ ซิงค์อย่างดีเลยเห็นไหม แล้วก็ตู้เย็นด้วย
นี่นะคะเป็น ตลาด อาหารทะเลนะคะท่าตะเกียบนะคะของหัวหินนะคะ มีค่ะฝั่งข้างขวาจะเป็นแบบว่าเรือประมงต่างๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยเงียบเยอะมาก คนก็แบบน้อยนิดนึง ก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดเราจะไปดูกัน มีพริกเผาเลยนะคะ สดเลย เอออันนี้ขายใหญ่มากเลยเข้าเลย
ชาคืออร่อยมากเลยนะคะ นะคะเป็นกะเพรารวมมิตรทะเลนะคะ ได้หอยเชลล์กุ้ง ปลานะคะ ปูเยอะมากเลย
รีวิวต่อไปเด็กวีเจ
คุ้มมาก ดูดิ คือมันดีต่อใจมากดู
เออกุ้ง
กุ้งใหญ่มากค่ะ
ร้อนปากมากเลยนะ
อร่อยไหม
ใช่
อร่อยเนาะ รสชาติดีด้วย อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ อีกอย่างนึงคือ หอยแครงลวก มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ
นี่ปลาเนี่ย
ปลากระพงปะ
น่าจะ
ดูดีเนื้อดีมากเลย อร่อยเนาะ
ตื่นเช้าค่ะ ไม่พร้อมเช็คเอาท์เลยเพราะว่าชอบมาก นี่คือชุดกินข้าวนะคะ ชุดแรกเท่านั้น เตรียมมาประมาณ 10 ชุด